ย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกตัวที่นำมาแชร์เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม
คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาแชร์หวยคนคอหวยนะครับ ชุดที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็คือชุดเน้นบนนะครับนะเป็นชุดที่ให้ถูกไปงวดที่แล้วนะครับผม แต่ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ย้ำทุกครั้งนะครับ ทุกตัวที่นำมาแชร์เพื่อเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะครับผม ไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม หวยคนคอหวยนะครับ ชุดเน้นบนนะครับผมของงวดวันที่ 2 พฤษภานะครับ ให้มามีดังนี้นะครับผม คนคอหวยให้ วิ่งบนนะครับตัวเดียวคือวิ่ง 9 นะครับ วิ่ง 9 ส่วนชุด 2 ตัวมีตัวแรกเลยนะครับผม 90 นะครับ 90 ตัวต่อไปนะครับผม 91 นะครับ 91 ตัวต่อไปนะครับผม 29 นะครับ 29 ตัวต่อไปนะครับผม 39 นะครับ 39 ตัวต่อไปนะครับ 59 นะครับ 59 ตัวสุดท้ายนะครับผม 69 นะครับ 69 ก็ครบแล้วนะครับ ทวนนะครับ หวยคนคอหวย งวดวันที่ 2 พฤษภาชุดเน้นบนนะครับผมคนคอหวยให้ วิ่ง 9 บนนะครับผมส่วนชุด 2 ตัวมี 90 91 29 39 59 แล้วก็ 69 นะครับผมเน้นที่ 29 เป็นหลักนะครับ คนคอหวยให้เน้น 29 นะครับผมก็ครบแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับ ช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ